สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศการเรียนการสอนในรายวิชาฟิสิกส์นะครับ เราใช้โปรแกรม Quizizz นะครับเข้ามาช่วยในการเรียนการสอนนะครับ วันนี้เราจะลองให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือทำข้อสอบนะครับ ผ่านโปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายเวอร์ชันแต่บอกก่อนว่าการใช้โปรแกรมนี้ในการจัดการเรียนการสอนเด็กๆ จะต้องมีอินเทอร์เน็ตใช้นะครับ ถ้ามีอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรก็จะไม่สามารถทำแบบทดสอบได้นะครับ เราไปดูบรรยากาศของนักเรียนที่ ทำการเรียนการสอนนะครับ โดยใช้โปรแกรมนี้เข้ามาช่วยนะครับ ว่าจะสนุกสนานแค่ไหน เราไปดูกันเลยครับ
ตอบสอง
ได้หรือยังครับ กลุ่มนี้เข้าได้หรือยังครับ ได้หรือยังครับ โอเค สตาร์ทเลยนะครับ
เริ่มแล้วค่ะ ลากรถของเล่นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่
อันนี้นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ จอลายน้ำนะครับ
รอเพื่อนก่อน
สตาร์ทเลยนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับ
ศูนย์จุดเก้าหรอ
มันบ่แม่นแม่นบ่ แม่นบ่ เออว่ะเออ อันนี้มันสี่ร้อยห้าสิบหารห้าร้อย
เอากูตอบไปแล้วไหม สองร้อย
ข้อใดข้อใด
เข้าได้ไหม อืม
สามสอง ข้อใด สามสามข้อแรก
คอควาย คอควาย
บ่เชื่อครับ
อ้าวมาเสิร์ตตามมึงครับกูฟ้องมึงหรอก
จุนเปิด
สองหกสิบหนึ่งส่วนสองโอเคขอนี้ง่ายอยู่บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องอันดอกสอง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 สี่
นวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้น การรวมหัวกันครับ
คือสอง สี่ร้อย
การรวมหัวกันครับ
ร้อยสี่สิบ
การรวมหัวกันหาคำตอบครับ มาดูการรวมหัวกันของกลุ่มนี้นะครับหาคำตอบ เป็นเวอร์ชันตั้งเวลานะครับ
อันนี้ตอบอย่างเมื่อกี้
เวอร์ชันตั้งเวลานั่งไม่ติดแล้วครับ
พวกพวกอะไรอะไร
เวอร์ชันตั้งเวลานะครับ นั่งไม่ติด เวอร์ชันตั้งเวลานะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันตั้งเวลานะครับ
แบบนี้ ตอบมั่วนะ ไม่เป็นไรขอบคุณ
อันนี้เป็นเวอร์ชันตั้งเวลานะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันตั้งเวลา เวอร์ชันสดนะครับ เด็กๆนั่งไม่ติดแล้วครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันจับเวลาครับ เวอร์ชันจับเวลาครับ อ่าเวอร์ชันจับเวลานะครับ อันนี้จะเป็นแบบ real time นะครับ คะแนนก็จะมาโผล่ที่หน้าจอเป็นระยะระยะ โดยจะมีการอัปเดตคะแนนอยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะทำเสร็จนะครับ เริ่มจับกลุ่มแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันจับเวลานะครับ เป็นเวอร์ชันตั้งเวลานะครับ
วันนี้ ตอบแบบ
เริ่มหากลุ่มแล้วนะครับ <laughs> สำหรับในรายวิชาอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันทุกรายวิชานะครับ
เริ่มหากลุ่มแล้วครับ
เป็นการให้นักเรียนไม่เบื่อการเรียนการสอนโดยนำเทคโนโลยีมาใช้ร่วมการเรียนการสอนนะครับ
มันสลับจอยไหมครับ